เป็นไงครับตอนนี้นางรำมา ที่นี่นะฮะมาลำ ทาง เด็กก็มีนะสตรีนะบุรุษด้วยนะครับ ไม่รู้มาจากบ้านไหน จำปาดง อยู่จำปาดงบ่ จำปาดงนะสวยมากเลยชุดในชุดผู้ไทยไหม
ไม่ใช่จำปาดงหมู่บ้านสุรศรี หมู่บ้านสุรศรี
หมู่บ้านสุรสิงห์
สุรศรี
สุรศรี นี่เป็นชุดผู้ไทยไหม
หอมหน่อยมาหอมหน่อย
อ้าวโอ้ยโอ้ยใครนี่ใครนี่โอ้ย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  โอ้แลนวิ่งเลย แอดมินน้อยแอดมินน้อยนะ ครับก็โอ้โหสวยมากนะครับก็ ครับ บ้านสุรศรี
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับวันที่7ที่จะถึงนี้ครับบุญกฐิน ได้รับความอนุเคราะห์จากลุงพลนะครับป้าแตนเป็นเจ้าภาพหลัก ได้จากกฐินสามัคคีจะเทพื้นรอบศาลาการประเรียนครับ แล้วติดฝ้าศาลาการประเรียน เชิญชวน FC ทุกท่านด้วยนะครับร่วมทำบุญด้วยกัน
ไปเล่นกับพี่ไปวิ่งเลย วิ่งเลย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  ครับ เอาไปเล่นกับพี่ไปวิ่งไป หนูต้องเดินไปหาพี่เขาสิลูก
ครับก็สักหน่อยก็จะมีการฟ้อนรำนะครับ
หนูก็ไปหาพี่เขาสิ พี่ไหนอะ
เสื้อผมอยู่ที่พี่ตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่เสื้อผม
จะเป็นคณะสตรีนะครับที่มาช่วยกันทำ ดอกไม้นะครับ มีป้าเปียกด้วยนะครับ ป้าเปียกนะครับ ก็มาช่วย ย่าอาชินะครับคุณหนึ่งฤทัยนะช่วยกันร้อยดอกไม้นะครับก็ช่วยกันทำนะครับไม่นานก็ เสร็จนะครับดอกดาวเรืองสวย ความเจริญรุ่งเรือง ดอกไม้ก็งาม ดอกไม้ก็งามผู้ห้อยก็งาม
บอกเขาแล้ว เขาบอกว่าเขามามือนี่แต่ไม่ไหนกัน หาแม่ยัง หาแม่ยัง หาแม่ไหม ไหนเครื่องบิน ไหนเครื่องบินน่ะ ไหนอยู่กับย่านี่บอก
ก็ ดอกดาวเรืองนะครับ เป็นกระบวนการนะครับ ตัด แล้วก็ร้อยนะครับ ดอกดาวเรือง นางรำก็ กระบวนนางรำก็จะรำนะครับ กระบวนนางรำจากจำปาดง อัน บ้านสุรศรี ฮะ อ่า อ่าอ่า อืม ครับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ยืนนานก็หนามืดคือกัน แดด วันนี้แดดจัด นางรำมีแต่คนสวยๆ
11 โมงเอาหนูไปแต่งตัวก่อนสนะ จะโมงแล้วพอดีเขาไปซื้อเข็มให้เมื่อไปซื้อให้เลยเด้อเข็มอ่ะ
ครับ
10 อัน